คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำในส่วนของ เงินปันผล แต่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูวันเวลานะครับว่าเขาจะ ปันผลเมื่อไหร่ ขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อไหร่ เครื่องหมาย XD ก็หมายความว่า วันที่ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ ในการรับเงินปันผล มีหลายคนถามนะครับว่าวัน XD เป็นอะไร ซื้อเมื่อไหร่ถึงจะได้หรือซื้อเมื่อไหร่ถึงจะไม่ได้ คำตอบง่ายๆนะครับ ถ้าท่านอยากได้เงินปันผล ให้ท่านถือหุ้นตัวนั้นนะครับ จนถึงวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD ให้ถือจนถึงวันขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ นั่นคือเท่ากับว่าท่านได้เงินปันผลแน่นอน และในทางกลับกัน ถ้าหากท่านไม่ต้องการ ที่จะรับเงินปันผลก็ ขายทิ้งไปครับ ก่อนวันขึ้นเครื่องหมาย XD ฉะนั้น วันนี้นะครับจึงเป็นที่มาว่า หากท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยติดตามเรื่องของวัน XD เมื่อไหร่ และก็วัน XR เมื่อไหร่ XD XR XR ก็คือวันที่จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเพิ่มทุน ฉะนั้น ตัวผมเองนะครับ ยกตัวอย่าง จะค่อนข้างขี้หลงขี้ลืม เรื่องวันเวลาอะไรเงี้ย โดยปกติผมก็จะเข้ามาดูก่อนว่า มี XD วันไหนบ้าง แล้วผมก็จะทำการมาร์ก หรือบันทึกวันเวลาดังกล่าวไว้ในปฏิทินบนเครื่องนะครับ เพื่อให้รู้ว่าอ๋อวันนี้ถึงวันที่ได้รับสิทธิ์แล้ว ผมอาจจะขายทิ้ง หรือจะถือไว้ให้ถึงวัน XD ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ โดยที่ผมอาจจะมีการแจ้งเตือนก่อนวัน XD สักวันหนึ่ง นะครับ เพราะว่าโดยปกติการที่ผมลงทุนเนี่ยไม่ได้ดู หุ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับ นานๆก็จะกลับเข้ามาดูครั้งหนึ่ง อย่างนี้ครับ เริ่มต้นนะครับก็คือเข้ามาที่เว็บ set.or.th ก่อน ทีนี้ เซตเนี่ยเขาจะมีปฏิทินให้นะครับว่า ปฏิทินของในช่วงเดือนนี้เดือนนี้เดือนนั้นนะครับ มีอะไรบ้าง ปฏิทินกิจกรรมนี่ไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้คลิกให้ดูเฉยๆปิดไปก่อน เมนูแรกนะครับ นี่เลยวางที่ผู้ลงทุนรายย่อย ท่านจะเห็นว่ามีเมนูย่อยมากมาย แต่ว่าให้ท่านดูในลักษณะของ ในฝั่งข้อมูลเพื่อการลงทุนตรงนี้นะครับ ขยายนิดนึง และให้ท่านเลือกปฏิทินหลักทรัพย์ หลังจากกดปฏิทินหลักทรัพย์ ท่านจะเห็นว่า จะมีเดือนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ มิถุนายน กรกฎาคม สิงหา กันยา ตุลา และพฤศจิกายน ช่วงนี้ท่านจะเห็น XD XM เยอะมาก ความหมายของ XM หรือ XD อยู่ด้านล่างครับ หรือ XR ก็แล้วแต่ อยู่ด้านล่าง XD นะครับผู้ซื้อหลักทรัพย์จะไม่ได้รับสิทธิ์อย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับก็คือไม่ได้รับสิทธิ์ ถ้าถือไม่ถึงวันนี้ไม่ได้รับเงินแน่นอนครับ XR นะครับผู้ซื้อหลักทรัพย์จะไม่ได้สิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นออกใหม่ หรือหุ้นเพิ่มทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ออกมาใหม่ ฉะนั้นเวลาผมติดตามนะครับจะมีแค่2ตัวเท่านั้นแหละครับก็คือ XD กับ XR ผมก็จะดูแบบนี้นะครับก็คือจะเลือกประเภทเครื่องหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น สมมติว่าผมสนใจที่จะดู XD ก่อนผมก็เลือก XD แล้วก็กด go แล้วมาลองดูว่า หุ้นแต่ละตัวปันผลวันไหนนะครับ กรกฎาสิงหามีไหม ถึงสิงหาก็มีแล้วนะครับ กันยามีไหมอ๋อกันยาก็มีครับ WHA ตุลาล่ะพฤศจิกาอ่ะ ถ้ามีก็แปลกครับเพราะยังไม่ได้ประกาศงบ มาดูในช่วงสิงหาก่อนโอ้ ช่วงต้นสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่ มีหลายบริษัทที่เริ่มประกาศผลออกมาแล้วอย่าง TTW นะครับก็ประกาศ XD ออกมาแล้ว DCC PTTEP TPC PTL อะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการที่จะรู้ว่าจ่ายเท่าไหร่สมมุติว่าท่านถือหุ้น TTW อยู่นะครับก็คลิก ก็จะบอกว่า วันขึ้นเครื่องหมายนะครับ วันที่ 7 วันขึ้นเครื่องหมายก็คือขึ้นเครื่องหมาย XD นะฮะ ฉะนั้นถ้าท่านถือหุ้น TTW ปุ๊บวันที่ 7 สิงหา ถ้าท่านถือถึงวันที่ 7 สิงหานะครับโอเคท่านได้สิทธิ์ในการรับเงินปันผลแน่นอนและจ่ายเมื่อไหร่ ดูวันจ่ายครับก็คือจ่ายวันที่ 23 สิงหาคม จ่ายกี่บาท 25 สตางค์ จ่ายในรอบผลประกอบการ 1 มกราคมปี 56 ถึง 30 มิยอก็คือครึ่งปีแรกนั่นแหละครับ จบ ดูตัวอื่นบ้างยกตัวอย่าง DCC นะครับคลิกไป ขึ้นเครื่องหมายวันที่ 6 นะครับปิดสมุดทะเบียนวันที่ 9 จ่ายวันจริงวันที่ 22 แล้วก็ เงินปันผล 82 สตางค์รอบก็คือ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน นะครับ ก็คือไตรมาสที่ 2 นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนที่ผมทำกับมันบ้างก็คือสมมุติว่าผมถือหุ้น TTW อยู่นะครับ ทีนี้ผมอยากติดตามตัวนี้หน่อยเพราะว่าบางทีก็ขี้หลงขี้ลืมบ้าง โดยปกติห้องผมก็จะมีการปริ้นเป็นเอกสารแล้วก็แปะไว้ที่ผนังห้องอยู่แล้วแต่ทีนี้ผมอยากให้ติดตามไว้ที่มือถือด้วยมีการ alert ก่อนวันหนึ่ง2วันผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือดูก่อน ว่า ขึ้นเครื่องหมายวันไหนวันที่ 7 ผมก็จะมาที่ปฏิทินบนเครื่องผม ซึ่งอันนี้เป็นระบบของตัว Mac OS นะครับ วันที่ 7 สิงหานะครับ ขึ้นเครื่องหมาย ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือผมก็จะบันทึกไว้ในส่วนของผมก็คือ TW XD วันที่ 7 นะครับ โอเค ผมรู้ละ TTWXD วันที่ 7 ผมอาจจะตั้งให้เตือนก่อน 1 วันก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ หรือ 2 วันก็ได้ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะครับ ว่าท่านจะตั้งระบบเตือนยังไง alert ยังไง ก็จะมีหลายแบบทั้ง message อันนี้คือเป็นระบบเครื่อง Mac นะครับ ถ้าท่านทำในตัว Windows หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีวิธีการของมัน อันนี้แล้วแต่คนถนัดละกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครใช้ Mac เหมือนผมก็โอเค ก็ดูตามๆกันไป ทีนี้เรารู้ละ TTWXD วันที่ 7 ก็มาร์กเอาไว้ มาดูเพิ่มเติมหน่อยว่า จ่ายวันไหนก็คือจ่ายวันที่ 23 สิงหา 25 สตางค์ผมก็มาบันทึกเพิ่มเติมอีกวันที่ 23 สิงหา TTW จ่าย 25 โอเค รู้ละ TTW จ่าย 25 สตางค์ ทีนี้ถ้าเกิดผมมีหุ้นหลายๆตัวนะครับ ผมก็ต้องบันทึกหลายตัวยกตัวอย่างDTC อีกตัวหนึ่งนะครับ DCXD วันที่ 6 สิงหา จ่ายวันที่ 22 82 สตางค์นะครับ ก็ใส่ไป DCC XD วันนี้ แล้วก็จ่ายวันที่ 22 นะครับ 0.82 สตางค์ เรียบร้อยนะครับ พอถึงตรงนี้แล้วตัวระบบของ iCloud เครื่อง Mac นะครับ มันก็จะซิงก์กับ iPad ซิงก์กับ iPhone iPod อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้งานอยู่ อันนี้ก็สบายผมละ พอถึงวันเวลาที่ผมตั้ง alert ไว้ เขาก็จะแจ้งเตือนว่า อ๋อ เดี๋ยวจะมีเงินเข้านะ เดี๋ยวจะมีถึงเวลาของวันที่ XD นะครับ พอเวลาถึงเงินเข้าจริงๆเนี่ย ตัวระบบที่เราทำไว้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ได้รับเป็นเช็ค เขาจะโอนเข้าแบงค์ให้ในวันเวลาดังกล่าว ก็สบายหมูครับ ทีนี้ท่านมีหุ้นหลายๆตัวก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ รอรับเงินอย่างเดียว แหม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นอีก รูปแบบหนึ่งที่อยากแนะนำให้ลองใช้กัน ทีนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ในช่วงสิงหาคม ในบริเวณหน้าจอนี้นะครับ จะเต็มไปด้วยหุ้นมากมาย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน คราวหน้า จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวลองติดตามกันดูครับ ผมว่าจะมาแนะนำในส่วนของ Research ที่เซตทำไว้ให้ อันนี้น่าสนใจครับ หุ้นบางตัวนะครับ เซตมีการ research เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ลองทำความเข้าใจ แล้วก็ ค้นข้อมูลเพิ่มอีกหน่อย ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียว วันนี้ขอบคุณครับ